ประกาศสงกรานต์ พุทธศักราช 2566 จุลศักราช 1385 รัตนโกสินทร์ศก 242 ปีเถาะ เบญจศก จันทรคติเป็นอธิกมาสปกติวาร สุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันมหาสงกรานต์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 14 เมษายน เวลา 16:04 น. 48 วินาที จันทรคติ ตรงกับวันศุกร์ แรม 9 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ นางสงกรานต์นามว่า นางกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัด ทัดดอกจงกลนี หรือดอกบัวชนิดหนึ่ง อาภรณ์แก้วบุษราคัม ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิง หรือมีกระบือเป็นพาหนะ เกณฑ์พิรุณศาสตร์ ปีนี้ จันทร์เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก 500 ห่า ตกในเขาจักรวาล 200 ห่า ตกในป่าหิมพานต์ 150 ห่า ตกในมหาสมุทร 100 ห่า ตกในโลกมนุษย์ 50 ห่า เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีกัน ชื่อปัทวี ธาตุดิน น้ำอุดมสมบูรณ์ดี เกณฑ์นาคราชให้น้ำ ในปีนี้ นาคราชให้น้ำ2ตัว ทำนายว่า ฝนในกลางปีมีความอุดม เกณฑ์ธัญญาหาร ชื่อลาภะ ข้าวกล้าในนาจะได้10ส่วน เสียเพียงส่วนเดียว ธัญญาหาร มังสาหารบริบูรณ์ ประชาชนทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข วันเถลิงศก ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน เวลา 20:02 น. 24 วินาที จันทรคติ ตรงกับวันอาทิตย์ แรม 11 ค่ำ เดือน 5 ปีเถาะ คำทำนาย วันศุกร์เป็นวันมหาสงกรานต์ ข้าวน้ำ ลูกหมากรากไม้ทั้งหลายจะอุดม แต่จะแพ้เด็ก ฝนและพายุจะชุม จะเจ็บตากันมากนักแล วันเสาร์เป็นวันเนา ข้าวปลาจะแพง จะเกิดเพลิงกลางใจเมือง ขุนนางจะต้องโทษ ข้าวจะตายฝอย น้ำจะน้อยกว่าทุกปี สมณชีพราหมณ์จะร้อนใจนัก ผักปลาจะแพง วันอาทิตย์เป็นวันเถลิงศก พระมหากษัตริย์จะรุ่งเรืองด้วยพระเดชานุภาพ จะมีชัยชนะแก่ศัตรูทั่วทิศาทั้งปวง นางสงกรานต์นั่งจะเกิดความเจ็บไข้ ผู้คนล้มตาย และเกิดเพศภัยต่างๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก myhora.com